ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะพามาเที่ยวที่ แปลง ของพี่จำลองนะครับ อยู่ที่บ้านบัวถนน หมู่ที่สี่ตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กับ โครงการก่อสร้าง ซุปเปอร์มาร์เก็ต ขนาดหนึ่งไร่นะครับ แต่ว่าดูแล้ว จริงๆแล้วดูเหมือนจะแคบ แต่จริงๆแล้วพอพอจัดวางจริงๆก็ไม่แคบนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้างานกันนะครับ เป็นขนาดหนึ่งไร่ ที่ต้องมีการ ทอยดินด้วยนะครับ วิเศษมาก เพราะว่าไม่เคยเห็นแปลงไหนนะครับ ของอำเภอกระสังนะครับ ที่จะต้องมี การ ก่อสร้าง โครงการโคกหนองนาแล้วมีการทอยดิน นี่นะครับ เห็นไหมครับ มีทอยดินด้วย นะครับ รถแบ็คเอ่อรถดัมซิ่งสองลำ นะครับ เข้ามาช่วยทอยดิน นะ แล้วก็มีรถปรับเกลีย อีกหนึ่งอีกหนึ่งลำนะครับ เจ้าคูโบต้า ซี เจ็ด อ่า เราไปดูกันแล้วนี่ดินของแปลงนี้นะครับ เป็นดิน ดินเหนียวนะครับนี่ครับโครงสร้างของดินค่อนข้างจะเป็นก้อนๆแบบนี้เลย นี่เลย ว้าว นี่ครับเหนียวเหนียวอย่างนี้เลย ครับก็ไม่ใช่ปัญหา นะครับ แค่เรียนให้ทราบ ครับผม ไปไปดูกัน นะครับ ขุดผาน้ำนะครับ แปลงนี้ขุดผาน้ำเลยเพราะว่าเมื่อวันที่แล้ว ที่ว่าผมมาทำคลิปก็นี่ครับมีการทำ คันชะลอน้ำเป็น ระยะระยะนะครับนี่ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เทคนิคของของของแต่ละท่านแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันของผู้ดำเนินการขุดนะครับ อันนี้คือ ฝายชะลอน้ำ ระหว่างการขุด นะครับฝายชะลอน้ำระหว่างการขุดนะครับถ้าไม่งั้นจะขุดลำบากมากนะครับท่านผู้ชม เพราะขุดผ่าน้ำนี่ต้องใช้เวลาเยอะแล้วก็กิน กินเวลากินพลังงาน กินค่าสึกหรอค่อนข้างมากนะครับ ก็เลยต้องมีการทำฝายชะลอน้ำไว้ก่อนนะครับ ขุดเป็นชุดๆๆไปนะครับเป็นการบริหารจัดการ หน้างานได้อย่างดี นะครับ ตักนิ่มๆเลย นะครับหนึ่งไร่แต่มีการทอยดินนะครับ เป็นแปลงแรกและน่าจะเป็นแปลงเดียวของอำเภอกระสังเลยก็ว่าได้ นะครับวิเศษมาก ครับท่านผู้ชม ดูไปพลางๆนะครับอันนี้ก็ระยะสี่สิบห้าองศา นี่นะครับอันนี้คือ จี แอล เดิมอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ จี แอล เดิมอยู่นี่ นะครับก็คือดินเดิม จี แอล ก็คือ ground level นะครับจุดศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ลงไปนะครับ ตะพักแรกอยู่นี่ นะครับตะพักแรกอยู่นี่ เอออันนี้ ดูเหมือนจะมี ตาน้ำหูน้ำจมูกน้ำหรือเปล่าเพราะว่าวิบวับวิบวับอยู่แถวๆนั้น หรือว่าน้ำอยู่ที่แปลงนาฝั่งทางนู้นแล้วเขาไหลลงมาสู่ที่ต่ำ ไม่ได้ละต้องเข้าไปดูกันใกล้ๆครับท่านผู้ชม ไป มาแล้วก็ไปกันเลย นะครับโอ้ดินเหนียวเขาค่อนข้างจะอยู่ทรงนะครับแม้ฝนจะตกหนักขนาดไหน เนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นดินเหนียวนะครับ นะครับ อยู่ทรงครับ อย่างดีเลย เนี่ยครับวิบวับวิบวับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นดิครับว่าเป็นตาน้ำหรือเปล่า หรือเอเป็นน้ำที่ไหลมาจากนา แปลงนาหรือเปล่าโอ้ย เอ้ยไม่มีนะ ดูดิครับ แห้งแกลกขนาดนี้ แล้ว อันนี้เขาเอาน้ำมาจากไหนเออวิเศษละอันนี้ถึงว่า ตักพาน้ำแล้วครับนี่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 ตรงนี้นะครับ ตลอดแนวเลยครับ วิบวับวิบวับวิบวับเนี่ยครับ น้ำซึมมาอยู่เรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ น้ำซึมน้ำไหลมาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับนี่ ตลอดแนวเลย เออน้ำมาจากไหนอ่ะ ว้าววิเศษแล้ว ดูครับฝั่งนู้นนะครับทั้งแถบเลยครับท่านผู้ชม ดินเหนียวเป็นแผ่นๆเลยนะครับหนู แผ่นๆเลย โอ้กินกำลังเครื่องอยู่หลายส่วนแล้วครับดินเหนียว เพราะมันก็จะจกยากหน่อยนะครับ ดินเหนียวไม่เหมือนกับดินร่วน แต่ข้อดีของเขาก็คือไม่พังเลยครับอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยครับดูดิครับ นะครับตัดมาแค่ไหนก็อยู่ยังไงอยู่ก็อยู่อย่างนั้นเลย นะครับ อย่างดีเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ว้าว นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ ของดินครับ ว้าวของพระแม่ธรณี มหัศจรรย์มากครับแต่ละที่แต่ละที่จะมีความเป็นเฉพาะ อย่างสูงเลยครับ จะไม่เหมือนกันเลยนะครับแม้แปลงข้างเคียงกันบางทีก็ไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่ที่สนุกสนานแล้วก็น่าศึกษามากๆครับเกี่ยวกับพระแม่ธรณี ถ้าเราเข้าใจนะครับเราจะหาประโยชน์ จากพระแม่ธรณีได้เยอะเลยนะครับเพราะพระแม่ธรณีนี้จะมีพลังเยอะมากนะครับถ้าเราเข้าใจพระแม่พระแม่ธรณี นะครับ นี่ครับ ย้ายดินแล้วปรับเกียร์ไปพลาง สวยงามมาก แต่ต้องดูตอนจบอีกทีนะครับอันนี้เป็นระหว่างนะครับ ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง นะครับ ก็เลยยังไม่เห็นผลสำเร็จว่าจะออกมาเป็นรูปร่างประมาณไหนอะไรยังไง นะครับต้องผ่านไปสักสองสามปีครับหลังจากลงพืชพันธุ์ธัญญาหารแล้วนะครับก็จะได้เห็นแนวเห็นอะไรว่าจะสวยสดหยดย้อยขนาดไหน นะครับ เนี่ยครับ หนึ่งไร่มีการทอยดินก็เลยตรงนั้นก็จะไม่เป็นสันแข็งนะครับ ตรงนั้นขุดสันแข็งเพื่อเอาเข้ามายืนครับเพราะว่าเป็นแบ็คโฮซิ่งขนาดหนึ่งสามห้า ระยะทำการของเขาก็จะ ก็จะสั้นลงมาหน่อย นะครับก็เลยต้องเปิดสันแข็งเพื่อลงมายืนตรงตำแหน่งนั้นนะครับเพื่อจะจกให้ได้ความลึกให้ได้นะครับ อันนี้คือข้อด้อยนะครับท่านผู้ชม ข้อด้อยถ้าเราใช้แบ็คโฮเล็ก นะครับ ก็จะมีข้อด้อยอยู่ตรงนี้นะครับก็คือต้องเปิดสันแข็งมายืน นะครับแต่ตรงนี้ก็น่าจะไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ถ้าเป็นดินเหนียวนะครับแม้เปิดสันแข็งมายืนก็ หลังจากปิดแล้ว ทรงก็น่าจะคงอยู่นะครับไม่น่าจะไม่เสียทรง นะครับ ก็ดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับ นี่ครับ ดูดินติดมือแมคโคร นี่เป็นการให้สัญญาณกันนะครับอันนี้ไม่ต้องเคาะเลยนะครับแค่ยกไปไว้ข้างๆก็แสดงว่าเอาไปได้นะครับยกไปไว้ข้างๆรถ นะครับก็ไปได้ หล่อเย็นนะครับคนคนขุดคนขับหล่อเย็นมากนะครับ อย่างดี สวยงาม นะครับ อ่าเขาก็ไปทอยดินข้างๆ โอ้แค่แค่นี้ระยะนี้ก็ก็ไม่สามารถจะจะโยนไปได้แล้วนะครับระยะทำการของแขนเขาก็ได้ประมาณนี้นะครับกว่านี้ไม่ได้ เพราะไม่ใช่ขนาดสองร้อยถ้าสองร้อยสามารถจะยื่นยกยืดยกไปได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย พ่อหนึ่งสไตล์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เอ้า ไอ้เกลือนึกว่าใคร
ตอนแรกคิดว่าเป็น